อ่าก็สวัสดีครับทุกคนพบกับผมโชคอีก เคยครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนอนสู้ผีกันนะครับโอเคก็ก็เริ่มไม่เป็นการเสียเวลาก็เริ่ม แม่งเริ่มเกมไปครับพูดพูด วันนี้ผม ก็แบบมาหาทำเลที่ดีสำหรับผมเหมาะสำหรับ พวกมือใหม่นะ มือใหม่แล้ว ทำเลเนี่ยดีสุดละเห็นปะดูตามมาหนึ่งคนเลย เห็นเปล่าดูครับคอยดูว่าจะเข้าด้วยเห็นไหมเชื่อผมเราทำเลที่ดีดีเราไปดูดีครับ เออคนอาจจะแบบเออที่น้อยเว้ย เออมามันไม่ได้น้อยอย่างที่เองคิดนะ ใช่ก็น้อยอยู่นะ แต่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เบอร์สามมันก็บอก พาใช้อ่ะ เออแบบอืมโอมามิเลยแบบ โอเคแล้วก็อัพประตูไปรอบเดียวก็พอนะ ต่อไปเออทำไมอัพรอบเดียวเหรอ ก็ ไม่รู้ดิ ไม่ควรแล้วมึง โอเคเราเอาประตูไปแล้วหนึ่งรอบประตูเลเวลสองเออเลเวลสองเลเวลสาม เอออัพประตูเลเวลสามถึงจะอัพเตียงนอนได้เพิ่มเงินสี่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 บาทใช่ เอ้ย โอเค ไม่ต้องอัพอะไร ก็จะเพิ่มให้คุณแปดบาทเพียงคุณมีเงินร้อยหนึ่ง ใช่มันบอกให้อัพได้แต่ไม่ไม่อัพเลือดประตูร้อยเออร้อยสี่ครับ ร้อยสี่สิบ อ่าอันนี้ก็แค่ดู YouTube ดูเอ่อดูโฆษณา ก็ว่า คนไม่มีอินเทอร์เน็ตมึงจะห้าวไอ้ควายจะมาดู โอเคต่อไปเอาเจ้าประตูเลเวลห้านะ เอ้ย โอเคครับ ก็ อะไรวะ เอ่อ ร้อย โอ้ตอนที่สมองเรๆอยู่คือ ช่างแม่ง ห้าสองหกสิบหกสิบแปด นั่นแหละ เราต้องไปดู เออเพื่อนบ้าน ท่านไปอัพประตูบ้านท่านเหรอ แล้วท่านก็เข็ดหรอกเออไม่เป็นไรข้าประเทศไปแล้วบ้าข้าแม่ เออขอถอนคำพูดตั้งค่าพัง โอ้เทพเจ้า ช่วยประชาชนเออโอ้โหว่าปตีข้างบ้านกูไหม ปิ้ว ปิ้วสะกิดกูหรอกพระไม่เจ็บไม่เจ็บ มึงมาตีบ้านกูดี มาไม่ได้แค่สะกิดแล้วมึง เธอกับล็อกเสือกโลเลยแบบอ้าวชิต ฮิฮิกระดาษประตูโหดจะแพ้ไปเลย ดูว่าเองเนี่ย เหมือนกันก็แพ้แล้วมึง ประเทศกูยังแพ้แล้วแหละ จะจริงหรือ อืม เสียใจด้วย แต่ พี่แต่มัน สายเถื่อนวะ อุ้ย โอ้ย สายเถื่อนแล้วทำไม ยังไงก็แพ้ เออ แหมไม่ได้ซื้อมาตึงสอง อืมผีดุขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วใครจะไปโก้ให้มันตีแบบไปอัพปืนอะ ไม่รู้ไอ้ใคร ไม่รู้ครับ เฮ้ยกดตีละ ต่อไปเราจะเป็น เออ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนทำเลดีๆนะครับ เปลี่ยนทำเลนอน ก็ไม่เปลี่ยนทำเลดีกว่าทำเลนี้ไม่ลงไม่ดีแล้ว น่าจะมาดอนตรงนี้นะ ห้าไอ้จ๊ะ สอง หนึ่ง สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหก เดี๋ยวเดี๋ยว สิบหกสองรอบ โอเคครับเออ เดี๋ยวไปดูว่าผีมันจะตีบ้านใครวะใช่ ผีจะไปตีบ้านใครนะครับจังหวะนี้เราจะมาดูกัน โอเค ต้องตามหาดูแบบนี้ ฮะตีบ้านกู ฮ่าเฮ้ย กูก็ว่าอยู่ แต่ไม่ทำไมผีมันไม่ตีที่ ที่แท้แม่งก็มาตีบ้านผมเอง เร็ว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  เฮ้ย เออ เออเร็วห้าสี่ห้าแปดหกสี่สองหกสี่ โอเค ตันละ ตันเฉย อะไรวะ ไม่ คือ โอ้ ก็ว่าอยู่มันเป็นแปลกแปลกทำไมกูจูไม่ดี เออโชคร้ายสุดๆเลยตอนนี้ โคตรโชคร้ายอะวะ เอ็ม อี คือคุณ นี่คือ เอ็ม อี ฮะ ทุ่งหิมะน้ำแข็งนั่นเลย ฮิฮิ ใช่ บ้านว่าหาห้อง งานโอเคโอเคโอเค อ่า กูวิ่งละกู โอเค สี่สาม จะตาย อุ้ย เออว่าจะดูคนอื่นไว้อยู่อ้าวทำไมมันเป็นสี่วะ มาพอกลับมาดูบ้านตัวเองครับ ตาย โอ้ เอ้ยโหดร้ายสุดๆเลย เว้ย โหดร้ายสุดๆกับพลังความต้องการ อืม ไม่ต่อละ อืมอคติแล้ว แล้วจะอคติกับพวกเองเลย น่าเขาว่าบ้านพี่ดีเนาะ พี่พาไปชมเขียดชมกบ พี่อยากจะพาไปชมกบอยู่บ้านพี่ ดูได้มาส่งเหรอ เนี่ยชอบบ้านแบบนี้แหละ ชอบแบบเพื่อนนั่นแหละ ชอบแบบนั้นแหละ ชอบ เนี่ยหนึ่งสอง เองตั้งไอ้ไอ้ตัวนี้ตั้งเราตั้งอาวุธอันเดียวก็ได้เนาะเรามานอนตรงนี้ตั้งอาวุธตัวเดียว ก็ไอ้ตัวนี้ตั้งอาวุธแล้วก็ สบาย บอกเลย เดี๋ยว M E M E อันนี้คือคุณ ฮะ นานกว่าแล้ว เออ มา มาดิ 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 ทิศ มาเล่นกับพี่ก็ได้นะน้องชาย ก็ไม่มีใครมาเล่นกับผมนะครับนี่เอาเดี๋ยว โอเคก็ตอนนี้สามร้อยแล้วครับ สามร้อยหกสิบสามร้อยเจ็ดสิบหกสามร้อยเก้าสิบสองสี่ร้อยแปดครับสวัสดี จำจีบะเขือ ต้มแห้ง สิเอามาต้มกินกับแกงอิหยังก็ได้ อ่าอ่า สมองเอ้ยไปไปเชื่ออะไรวะ ผมใช่กูไปเชื่ออะไรวะ ไม่ใช่นี่ ตาย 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 มาบ้านพี่ดิ มาทางบ้านพี่ดิ ฮิฮิพี่พาไปส่งเขียดฮิฮิฮิโลจี โอเคเราก็อัปได้แล้วนะ เออ เกมนี้ก็ ไปโหลดง่ายๆก็พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อไปเลยครับ เออ ก็พิมพ์ชื่อไปกับเกมผี นอนสู้ผีก็ได้ละภายในหนึ่งนาที ต้องเขียนให้ภายด้วยนะ โอเคครับ ก็ จบแค่นี้แหละเอ้ย เดี๋ยวเราต้องลองเป็นผีบ้าง เอ้า ลืมไป เออเราต้องลองเป็นผีบ้างครับ อืม ก็ เดี๋ยวผม ถ้า ผมได้เป็นผีเดี๋ยวผมมาถ่ายดูนะครับ โอเคก็ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ